จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการวันฟ้าใสไร้ฝุ่นควันนะคะทางด้านของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้จับมือกับเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัย 9 จังหวัดภาคเหนือในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหมอกควันค่ะเพื่อลดความสูญเสียด้านสุขภาพและเศรษฐกิจค่ะ ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเปิดปฏิบัติการฟ้าใสไร้ฝุ่นควันภายใต้โครงการประเทศไทยไร้หมอกควันระยะที่ 3 ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมกับมอบโล่ให้กับหน่วยงานที่สามารถลดปัญหาหมอกควันในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติและสร้างกำลังใจในการร่วมกันลดปัญหาหมอกควันค่ะ
โครงการดังกล่าวเป็นระยะที่ 3 แล้วนะครับ มุ่งเน้นการขยายพื้นที่การดำเนินงานผ่านการทำงานของเครือข่าย มหาวิทยาลัยในพื้นที่ เพื่อต่อยอดผลงานวิจัยในการจัดทำนโยบายสำหรับการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันอย่างเป็นรูปธรรม ยั่งยืนผ่าน 3 โครงการย่อยก็คือการพัฒนาระบบพยากรณ์คุณภาพอากาศ แอปพลิเคชันเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการปัญหาหมอกควัน การบริหารจัดการหมอกควัน การวิเคราะห์เชิงนโยบาย แผนการจัดการปัญหาหมอกควันใน 9 จังหวัดภาคเหนือ โดยหวังให้เกิดการพัฒนาความแม่นยำแบบจำลองคุณภาพอากาศ เพื่อที่จะสามารถนำแบบจำลองไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ผ่านการสร้างแอปพลิเคชัน เพื่อจัดการปัญหาหมอกควัน
ขณะเดียวกันนะคะได้นำผลงานวิจัยที่ประสบผลสำเร็จมาจัดนิทรรศการให้ความรู้กับตัวแทนผู้เข้าร่วมงานในภาคเหนือค่ะเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดใช้ในพื้นที่ของตนเองค่ะ